ถ้าเกิดว่ามันแบบไม่ได้
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ก็เลยไม่ได้เล่าไงมันไม่ใช่แบบว่าไม่ไม่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแล้วก็แบบอุ๊ยมาโผล่มาเลยแต่ว่า
อืม
อืม
ก็จะมีเขาเรียกว่ามี sign มาอยู่แล้วแบบว่าอุ๊ยมีการแบบเกิดการคุยกันบ้างก็เลยจะไม่ได้ตกใจมากณตอนนั้นที่มันเกิดเรื่องการแบบจิ้นกับพี่ท็อปขึ้นอะดีมอะมันพวกดีมมันไม่ได้แบบไม่ได้รู้สิ่งนี้เราก็เลย
อืม
เราก็จิ้นไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นอะมันมันคือเรื่องจริงก็รู้สึกว่าเฮ้ย จิ้นในความเป็นไปได้ของมันมีความน่ารักของเคมีอะไรเงี้ยมันก็คือเรื่องจริงแต่ว่าหลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็สุดท้ายแล้วเพื่อจะเลือกใครอะเราไม่ได้สามารถไปอยู่ในการตัดสินใจของเขาได้
อืม อืม คุณคือผู้กุมความลับความลับเรื่องนี้เหรอคะคุณทั้งสองคน
อันนี้ไม่ไม่ใช่ผมดีกว่าเพราะว่าผมอะรู้ก่อนคนอื่นสั้นมากๆผมรู้แบบ
อืม
ทำแบบสั้นจริงๆอะอาทิตย์หนึ่งมั้งไม่ถึงด้วยมั้ง
อืมแต่คนนี้
ไม่คือคือดิมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันแบบไม่ได้
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ก็เลยไม่ได้เล่าไงแต่
อืม อืม
อืม
ว่าอยากให้แบบว่าโอเคชัวร์แล้วใช่แล้วอะไรเงี้ยถึงจะแบบว่าอยากจะบอกว่ามันก็เป็นแบบความลับที่เราก็ต้องช่วยกันเก็บไว้นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมต้องรอมันแบบ
อืม
commit จริงๆอะเนาะ
ใช
แต่ดีมกับนัตตี้น่าจะพร้อมกัน
่ รู้อ๋อใช่ถูกต้องค่ะก็รู้พร้อมๆกัน
เออตอนที่รู้เอา feel คุณดีมก่อนกรี๊ดไหม
คืออย่างนี้คือมันมันจะเป็นแบบว่ามันไม่ใช่แบบว่าไม่ไม่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแล้วก็แบบอุ๊ยมาโผล่มาเลยแต่ว่าก็จะมีเขาเรียกว่ามี
อืม
sign มาอยู่แล้วแบบว่าอุ๊ย มีการแบบเกิดการคุยกันบ้างเล็กน้อยที่แบบรู้มาอะไรเงี้ยก็เลยจะไม่ได้ตกใจมากก็คืออ๋อ
อืม อืม อืม
โอเคอันนี้แบบเริ่มจะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้มากกว่า
อืมอ่ะคุณมีนบ้าง
ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนรู้
ตกใจครับ ตกใจเลยฮะเพราะว่าผมไม่รู้ไม่ไม่เข้าไม่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยฮะ
อืม อืม
แล้วก็ทำไงดีทำตัวไม่ถูกก็เออเออเออแต่ว่าก็พยายามทำตัวให้ปกติที่สุดครับผมอืม
เออแล้วคุณพุ่งไปหาแฟนคุณก่อนเลยเลยหรือเปล่า
เออ
หมายถึงว่าพุ่ง
แวตอนรู้อะตอนรู้อะคุณดีมยังไงอย่างเงี้ย
อ๋อคือคือดีม
ไม่รู้จักดีม
อ่า
อะมาดีมอะมาบอกผมก่อน
รู้จักดีม
ก่อนหน้าประมาณนิดหน่อยที่จะเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะคิดว่าคงแบบใกล้ใกล้น่าจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่า
นะครับ
อืม
คอมน่าจะ commit แล้วอะโอ๊ยน่าจะโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่ฮะ
อืม
เราก็อยากจะพูดนิดนึงคือณตอนนั้นที่มันเกิดเรื่องการแบบจิ้นกับพี่ท็อปขึ้นอะ ดีมอะมันพวกดีมมันไม่ได้แบบไม่ได้รู้สิ่งนี้หมายถึงว่าเราไม่ได้คือเพื่อนยังไม่ได้
อ่า
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหม
อืม
อืม
เราก็เลย เราก็จิ้นไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นอะมันมันคือเรื่องจริงเห็นแบบคนแบบคอมเมนต์มาแบบเยอะอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะทำให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันว่าเฮ้ยณ
อืม
moment นั้นน่ะพวกเราก็สนุกอย่างที่ทุกคนเห็นเลยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
จิ้นในความเป็นไปได้ของมันมีความน่ารักของเคมีอะไรเงี้ยมันก็คือเรื่องจริงแต่ว่าหลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็สุดท้ายแล้วเพื่อจะเลือกใครอ่ะเราไม่ได้สามารถไปอยู่ในการตัดสินใจของเขาได้นึกออกปะมันเป็นความรักที่ก็อยากให้ทุกคนแบบ
อืม อืม อืม
happy กับความรักทุกความรักที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมส่วนเรื่องดราม่าหรือไทม์ไลน์ต่างๆเดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราให้เจ้าตัวเป็นคนชี้แจงดีกว่าใช่ไหมฮะ
อืม ดีกว่าใช่
โอเคยินดีกับเพื่อนไหมคะ
ยินดีกับเพื่อนอยู่แล้วเวลาเพื่อนมีความรัก
โอเค